สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chef sawat ครับมื้อนี้ Chef sawat เดินทาง มาจากเมืองแคลิฟอร์เนียครับ เดินทางไปเที่ยว เมือง Las Vegas ครับ มาติดตามว่า เมือง Las Vegas ที่เป็นจั่งใดครับ เชิญติดตาม ไปเบิ่งนำกันครับ สถานแห่งนี้คือสถานที่ จุดจอดรถข้างทางครับ ที่มีห้องน้ำไว้บริการครับ ส่วนมากคนที่เดินทาง ไป Las Vegas ก็สิมาพักรถมาเข้าห้องน้ำหม้องนี้ครับ อากาศแถวนี้คงสิร้อนครับ เพราะว่าอีกานี่ก็ มาหลบแดดคือกันครับ คงสิร้อนจัดครับ เมืองสหรัฐอเมริกานี่อีกาสิหลายเป็นพิเศษครับ บรรยากาศร้อนครับ จนอีกาบินต่อบ่ไหวครับ ช่วงของคืนของ Las Vegas ครับ บรรยากาศ ในเมือง Las Vegas ตอนกลางคืนครับ บรรยากาศตอนค่ำคืนของ Las Vegas ครับ นี่คือโรงแรมปารีส ใน Las Vegas บริเวณภายในโรงแรมปารีสครับจะมีตู้สล็อต นี่คือตู้สล็อตภายในโรงแรมครับ บริเวณข้างนอกหน้าโรงแรมที่ Chef sawat ได้เข้าไปชมเมื่อกี้ครับ นี่บริเวณภายในตอนกลางคืน บรรยากาศก็สวยงามครับ ไฟแสงสี นี่โรงแรมที่ Chef sawat ได้มาพักครับ บริเวณภายในคาสิโนที่ Chef sawat ไปพักครับ คือโรงแรมแพลเน็ต นี่คือภายในโรงแรมที่ Chef sawat ได้มาพักครับ ถือว่าหรูหรา นี่คือโรงแรมภายใน Las Vegas ครับ ตอนกลางคืน นี่คือ Las Vegas ตอนกลางคืนครับ ตอนกลางคืนอากาศก็เย็น รู้สึกว่าเย็นสบายแน่น้อยครับ แต่ว่าตอนกลางเว็นก็อากาศร้อน สวยงามครับ บรรยากาศตอนกลางคืนภายใน Las Vegas ครับ รถก็บ่ค่อยหลายครับโล่งนิดหน่อย ช่วงนี้มัน เพราะว่าโควิดระบาดครับ อาจจะซบเซาไปแหน่จักหน่อย อาหารเที่ยงของ Chef sawat ครับ มากินที่ร้านไทยใน Las Vegas ครับ
เที่ยว อั่น คาสิโนเขาเอาเงินไปกินหมดละติ
เมนูที่เราจะกินคือยำปลาดุกฟูครับ ส้มตำและต้มแซ่บครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ